แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ มาชมบอลลูนนะคะ ซึ่งการจัดบอลลูนนี้นะคะ ก็ไม่ธรรมดานะคะ โดย ในพื้นที่จังหวัดพังงาบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นการจัดงานโชว์บอลลูนริมทะเลเขาหลักนะคะ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะคะ ชื่องานว่า Balloon Up to the Beach Up on the Beach นะคะ ซึ่ง ก็เป็นงานโชว์บอลลูนริมทะเลนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะ ที่ไหนล่ะ งานบอลลูนนี้นะคะ ก็ที่ โรงแรมลาเวล่าเขาหลักนะคะ ซึ่งก็ เป็นการจัดที่ลาเวล่าเขาหลักนะคะ สำหรับการเข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปกับบอลลูนลูกโตๆที่เห็นในภาพนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการสนุกกับการฟังดนตรีนะคะ มีอาหารให้เราได้อิ่มอร่อยกันด้วยนะคะ บัตรเข้าชมค่ะคุณผู้ฟัง ห้าสิบบาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สำหรับเด็กเล็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะ อันนี้ก็เข้าชมฟรีนะคะสำหรับงาน Balloon Up on the Beach นะคะ ที่ลาเวล่าเขาหลักค่ะ แต่สำหรับใครนะคะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่จองห้องพักที่ลาเวล่า หรือว่าลาฟอล่านะคะ หรือในเครือของลาฟอล่านะคะ ก็เข้าชมฟรีนะคะสำหรับงานบอลลูนนี้นะคะ งานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ ใน ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา จนถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสเนี่ย ก็จะมีในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่สนามเลเบเขาหลักนะคะ ที่ลาเวล่าเขาหลักค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบัตรเข้าชมเนี่ยก็สามารถซื้อได้หน้างานเลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็คนละ ห้าสิบบาทนะคะ ซึ่งบัตรที่เรา เอ่อ เสียเงินไป ห้าสิบบาทเนี่ยสามารถนำไปแลกซื้ออาหารและก็เครื่องดื่มภายในงานได้นะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีเข้าฟรีค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่พักในโรงแรมเครือลาฟอล่ากรุ๊ปนะคะ อันนี้ก็เข้าฟรีค่ะ ไปเที่ยวชมงานบอลลูนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหิวนะคะ ก็จะมีบูธอาหารนะคะจำหน่ายเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็อย่างเช่น ยำต่างๆนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ขนมต่างๆ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวพังงานะคะ ก็นำเสนออันนี้ก็แล้วกันนะคะ Ballons up on the beach นะคะ ที่ลาเวล่าเขาหลักค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ จังหวัดพังงายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ